วอตอิทยูเนมไม่เนมบีดอภิชาการหาวอตอิทยูเนมไม่เนมบีดอภิชาต่อตรงอย่างวินเวลยูบอนตี้ไอวอตบอนอิสทเวนตี้เซเวนเวลยูบอนไอวอตบอนอิสทเวนตี้ how do you do I am twenty how do you do I am twenty how tall are you I am one hundred seventy five centimeters เฮลทอร์ไอยูไอแอมบนอันเลดเซเว่นทิฟายเซอร์ติเมดเฮลมาต์ดูยูเวไอเวทิฟายกิโลกรัมเฮลมาต์ดูยูเวไอเวทิฟายกิโลกรัมวัดยูเอเนเชลิตี้ไทยวัดยูเอเนเชลิตี้ไทยเวดูยูริฟไอริฟเอสเก้าทับสอง บ้านน้องเผือกโฟร์วอตต์ยัวเอดียูอีเอลไลฟ์แอดหนึ่งหนึ่งสองบ้านกูน้อยปัตตะหนานห้ามีนี่บาร์เทอร์แอนด์ซิสเตอร์ดูยูแฮปไอแฮปซันซิสเตอร์แอดชูบาร์เทอร์ห้ามีนี่บาร์เทอร์แอนด์ซิสเตอร์ดูยูแฮปไอแฮป sir sister and two water do you have any telephone number y e t my telephone number is 0810559239 do you have any telephone number y e t my telephone number is 098235072